วันนี้เปิดคลิปมาท่ามกลางสายฝนเลยทุกคนดูสิ ตอนนี้เราอยู่กันที่บางแสนนะเรามาพักกันที่นี่เลยที่ไหนเอ่ย
โอทูบางแสน
เป็นโรงแรมใหม่นะ
เป็นโรงแรมเปิดใหม่ใช่ไหมเปิดไม่นานไม่ได้เปิดใหม่แล้วน่าจะไม่ยังไม่นานอ่ะ เป็น อยู่ใกล้ๆหาดแต่ว่าตอนนี้มันฝนตกเราจะให้ดูมองดูว่ามันเดินไปหาดได้มองเห็นไหม
เห็นไหม เดินเลยไปตรงนี้นิดเดียวก็เป็นชายหาดแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ไป เป็นที่พักสไตล์มูจิมูจินะอ้าวลืมบอกไปทุกคน ฝั่งนู้นเป็นที่จอดรถนะเราสามารถจอดรถที่ฝั่งนู้นได้
ที่จอดรถค่อนข้างเยอะ
ตัวโรงแรมมีที่จอดรถแค่2ที่เอง
อันนี้เป็นที่เช็คอิน เข้ามาตรงนี้ก็เป็นเช็คอินตอนนี้เราเช็คอินแล้วเราได้ห้องชั้น2ใช่ไหมแต่เราขึ้นไปข้างบนกัน
ชั้น2ห้องเบอร์5นะที่นี่มีทั้งหมด3ชั้นด้วยกัน ชั้น1ก็เนี่ยตรงนี้
ด้านล่างเราก็เป็นห้องพัก
ชั้น2ต้องสแกนคีย์การ์ดเข้าไปนะ2กับ3
เป็นบันไดไม่มีลิฟต์ใช่ไหม
ไม่มี
บันได เดินขึ้นบันได แล้วก็ตกแต่ง
เหมือนสวนญี่ปุ่นนะ
สวนญี่ปุ่น
มีโคมไฟสวยงามก็โรงแรมใหม่อ่ะเป็นที่พักใหม่สิมันไม่ใช่โรงแรมนะ
ใช่เป็นที่พักก็ดูพื้นสภาพยังใหม่อยู่เลยนะ ฝาผนัง
ขึ้นมาปุ๊บนี่เจอแล้วห้องพักเราห้องเบอร์5
อ๋อเราได้เบอร์5ตรงนี้เลยไม่ต้องเดินเลยขึ้นบันไดมาเจอเลย
ง่ายๆสบายมาก
เปิดมาปุ๊บ ก็มาเสียบคีย์การ์ดใช่ไหม ต้องเสียบคีย์การ์ดใช่ปะ ไฟติดแล้ว เรามาดูภายในห้องพักกันเป็นยังไง แล้วปิดประตูก่อนฝนตกเสียงดัง นี่เขาก็มีตัวไอ้นี้ให้ตัวล็อก ตัวนั้น มีรีโมทแอร์เปิดไฟหมดแล้วใช่ไหม เปิดไฟหมดแล้ว ด้านข้างนี้ก็เป็น โต๊ะนั่ง เล่นโต๊ะวางของ ตรงนี้ใช่ไหมนี่เป็นเบาะใช่ไหม
ก็แทนที่จะให้เป็นที่พิงสองฝั่งอะนะ
เป็นเบาะ
ฝั่งหนึ่งจะเป็นที่นั่งเฉยๆสไตล์มูจิอ่ะเขาบอกกับสไตล์มูจิ
มันเป็นสไตล์ของเขาไง อ๋อตรงนี้มันก็จะเป็นหน้าต่างนะเนี่ย เป็นม่านเนี้ยเราเปิดปิดได้
เอาไว้ชมวิวทุกคน
<laughs>
ชมวิว
วิวบันได
ทางเดิน
<laughs> ประมาณนี้เอามีโคมไฟโอ้โคมไฟตกแต่งเป็นสไตล์มูจิมูใจ แล้วก็มาเตียงเลยแล้วกันเตียงนี้ก็จะเป็น นะก็สไตล์มูจิใช่ไหม
ไปดูเป็นผ้าฝ้ายนะ
สี เป็นน้ำตาลน้ำตาล มีหมอนให้2ใบหมอนอิงใบหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ท้ายเตียงก็จะเป็นทีวี แล้วมีรองเท้าใส่ในห้องให้2คู่ แล้วมานี่เลยตู้เย็นใหญ่มากเลยอ่ะ
โอเคมากเลยนะชอบตู้เย็น
มีน้ำให้2ขวด น้ำเปล่าให้2ขวด ก็ ด้านนี้ตรงเตียงก็จะเป็น ชั้นวางของเป็นเหมือนแบบให้แต่งตัว เพราะไม่มีกระจกอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างชิดเตียงไปนิดนึงตรงเนี้ยพื้นที่ระหว่างเตียงคือมันจะติดเตียงนะ
ใช่ เดินยืนไม่ค่อยน่าจะสะดวกเท่าไหร่นะ
ใช่มันต้อง
น่าจะนั่งสำหรับแต่งหน้ามากกว่านะนั่งได้ไหมนั่งแล้วจะติดไหมกระจกได้ไหม
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่นะ
แต่มันจะแบบเล็กนิดนึงแล้วก็มีทิชชู่ให้เอ้ยแล้วมีเทียนหอมไหมด้วย
แล้วจะจุดตรงไงล่ะเนี่ย
จุด <laughs> แล้วก็มีปลั๊กให้ตรงหัวเตียง อ๋อหัวเตียงก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ย ไม่ใช่เป็นแบบทั่วไปนะเป็นไม้ ซี่ ที่นอนก็ดูจะนุ่มอยู่นะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้าเป็นเหมือนชั้นแขวนเสื้อผ้าเก็บของมีไม้แขวนให้ แล้วก็มีตรงนี้ก็เป็นมี ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ให้2ผืนผืนเล็ก2ผืนใส่ตะกร้ามาเลย ด้านบนก็จะมีกาน้ำร้อน กาต้มน้ำร้อนใช่ไหมแล้วก็มีแก้วพลาสติกมีพวก กาแฟให้มีแก้ว น้ำให้แล้วก็มีขนมให้2ห่อยูโร
ข้าวเช้าเรา
อันนี้อะไร อ๋อมีไดร์ให้ด้วยนะที่นี่มีไดร์ด้วย มีไดร์เป่าผม
อุ้ยได power ซะด้วยเดี๋ยวดูดิ
ยังเป็นกลิ่นไอ้นี่อยู่เลยอะเฟอร์นิเจอร์ไม้แบบใหม่ๆอยู่เลยอะเปิดออกมา
กินใหม่เลยเนี่ย
แล้วก็หมดแล้วตรงนี้ก็จะเปิดไฟ
ตรงนี้ด้านนอกอ่ะออกไปเป็นระเบียงได้ด้วย
ตรงนี้ก่อนแล้วกันตรง
โอเค
ช่องเนี้ยก็จะเป็นอ่างล้างมือ อุ้ยฟ้าร้อง ก็เป็นอ่างล้างมือดูน้ำดิ เปิดอุ้ยน้ำไหลแรงอะ แรงชึ่งเลย แรงมาก เขาก็จะมีนี้ที่ล้างมือ มีอะไรให้เราบ้าง นี่คืออะไรแปรงสีฟันยาสีฟันโอ้มีแปรงสีฟันยาสีฟันให้ด้วย
แปรงสีฟัน
มี cotton bud มีเชลหมวกคลุมผมอาบน้ำ ก็เป็นกระจก ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ลองเปิดมาก็จะเป็นห้องน้ำเราดูภายในห้องน้ำกันกว้างไหม เปิดเราใช่ไหมเนี่ยอุ้ยไฟไม่สว่างอะ ไฟห้องน้ำไม่
ห้องน้ำไม่ใช่ไฟไม่สว่างนะไฟน่าจะมีปัญหานะทุกคน
ไฟเสียเหรอ
เนี่ย
มัน
หลอดมันเรืองแสงอยู่
ไม่สว่างเลยอะเนาะ
ใช่ใช่
เปิดเข้ามาก็จะเป็นชักโครก เขาก็จะมีแล้วก็มีแบบ แบ่งส่วนเป็นที่อาบน้ำ ก็มีแชมพูกับ shower gel ให้นะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ตรงนี้ก็แบ่งแยกเป็นกระจก ก็ห้องน้ำก็ไม่ได้กว้างอะไรมากแต่ว่า ก็เป็นพื้นที่แบบสำหรับห้องพักอะเนาะไฟน่าจะมีปัญหาเนี่ยไฟเสีย มีชักโครก แล้วตรงนี้จะเป็นอะไรลองเปิดไปดูดิ เปิดยังไงเนี่ย
ดันขึ้นไปจะเปิดยากนิดนึงนะทุกคน
เปิดอย่างนี้เหรอ
ดันเข้ามาดันเข้ามาก่อน เนี่ยจริงๆมันต้องเปิดแบบนี้นะเนี่ย จะเปิดยากนิดนึงไม่รู้ทำยากไปทำไมไม่เข้าใจ
โอ้ อ๋อข้างหลังก็มีระเบียงให้ด้วยอุ้ย มีระเบียงค่อนข้างกว้างกว่าห้องน้ำอีก
น่าจะขยับห้องน้ำมาผมพานิดนึงนะ
อ๋อแล้วก็มีอ่างซิงค์ล้างจานหรืออะไรไหลไหมเนี่ย อ๋อไหลอยู่นะเปิดน้ำไหล แล้วมีอ๋อมีก๊อกตรงนี้ให้ด้วย เหมือนเป็นที่ซักผ้าอะไรได้เลยนะนี่
เดี๋ยวไปดูตรงระเบียงซิว่ามองเห็นอะไรบ้างไหม
ก็เป็นวิวบ้านคน
ก็เป็นวิวทั่วไปนะเป็นบ้านคนไม่ได้เห็นทะเลนะ อันนี้ก็คือเป็นด้านหน้าของที่พัก
ก็หมดแล้วสำหรับ ห้องพักที่นี่ O2 บางแสน เราพาดูภายในห้องพักหมดแล้ว ก็มีแบบนี้เลยอ๋อมีถังขยะตรงนี้ด้วยเมื่อกี้ไม่ให้ดู
อ้าวลืมดูถังขยะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
ตรงนี้
คราวนี้ห้องพักเราพัก คืนวันอังคารซึ่งเป็นติดกับวันหยุดนะพรุ่งนี้วันเป็นวันพุธวันหยุด
เป็นวัน หยุดนักขัตฤกษ์
ใช่ใช่
ก็เราก็เลยจองมาในราคา 1,500 บาท
1,500 บาทนี่ไม่รวมอาหารเช้านะ วันนี้หาที่พักยากมากนะทุกคน เต็มเกือบทุกที่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พักที่นี่ก็มีห้องเหลืออยู่ ก็โดยประมาณตอนนี้อยู่ที่ กี่โมงนะ4 โมงกว่าๆใช่ไหม เราเข้ามาพักที่นี่ประมาณ4 โมงกว่า
ใช่ ก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้จองเมื่อกี้
ๆใช่ใช่
สเต็ปเดิมของเรา
แต่ห้องพักโอเคอยู่ ดูดิทุกคน
มันก็ยังใหม่ เป็นห้องพักใหม่อยู่
โอเค
ตอนนี้เที่ยงเราก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว ได้ค่าคืน มัดจำกุญแจ 300 บาทเรียบร้อย โอเคสำหรับ ที่พักที่บางแสนคืนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอทูบางแสนนะก็คือ ก็ชอบระดับหนึ่งนะ ที่ชอบก็คือเนี่ยเห็นไหม เขาจะอยู่ใกล้ชายหาดบางแสนแค่นิดเดียวเอง การตกแต่งก็ดีก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเป็นที่พักที่เปิดใหม่สไตล์มูจิมูจิ
น่ารักน่ารัก
ไฟสว่างมากโอเคพนักงานดูแลดีนะเพราะว่าไฟห้องน้ำที่ตอนต้นคลิปมันไม่ติดอ่ะเขามาเปลี่ยนให้ถือว่าโอเคแล้วก็กระดาษทิชชู่ที่มันไม่มีก็ขอเขาได้นะไม่มีอะไรเลยก็คือ สามารถขอได้ทุกอย่างเลยที่นี่ไม่มีอาหารเช้าแต่ว่าที่นี่เก็บเสียงไม่ค่อยดีทุกคน
ก็จะมีเสียงดังแบบบริเวณรอบข้างบ้าง
ใช่ใช่ที่นี่เก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญเตียงสวยแต่ว่ามันออดแอดไปหน่อย
นอนนุ่มนะ
นอนนุ่มนอนนุ่ม
แต่เวลาขยับตัวมันจะรู้สึกไง
ใช่จะรู้สึกตลอดเลยเพราะจะ
ที่นอนผ้าห่มอะไรอุ่นอยู่
แอร์เย็นเจี๊ยบ ก็ของใหม่อะเนอะ
สภาพห้องมันใหม่มันก็โอเคระดับหนึ่งเนาะ
ก็สำหรับ1,500อยู่ใกล้ทะเลก็ถือว่าโอเคนะ ไป
แต่ไม่มีอาหารเช้านะ
ใช่ไม่มีอาหารเช้าไป
เราพักวันหยุดราคามันก็จะสูงนิดนึงแหละ
เห็นเขาบอกวันธรรมดาประมาณ1,200ใช่ไหม
ใช่ ก็สำหรับที่พักบางแสน
โอเค
ก็ถ้าใครมาเที่ยวบางแสนก็ลองดูเป็นตัวเลือกตามที่เรารีวิวให้ดูเนาะ
โอเคถ้าดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็มาพักที่พักดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะมีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวบางแสนอีกทีนึงใกล้ๆเองสบายมาก
บางแสนที่ประจำคิดอะไรไม่ออกบอกบางแส
<laughs>
น
โอเค